เมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกาที่ผ่านมาซึ่งเป็นเหตุถังดับเพลิงระเบิดนะฮะภายในโรงเรียนระหว่างการซ้อมดับเพลิงนะฮะทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นนักเรียนชาย1รายและบาดเจ็บจำนวน6รายนะฮะทราบชื่อคนบาดเจ็บคือนายขุมทองเปมณีนะฮะซึ่งสาเหตุที่เสียชีวิตเนี่ยเกิดจากแรงกระแทกของถังดับเพลิงนะฮะที่ ระเบิดเนี่ยเมื่อระเบิดเนี่ยก็มากระแทกกับตัวของนายขุมทองนะฮะทำให้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุในทันทีซึ่งตอนนี้นะฮะภายในโรงเรียนบรรยากาศตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่ครูก็ได้เคลียร์นักเรียนออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกาที่ผ่านมาซึ่งบรรยากาศก็มีผู้ปกครองจำนวนมากนะที่หลังจากทราบข่าวแล้วก็ได้มารอรับลูกหลานกันนะฮะท่ามกลางความดีใจเมื่อได้เห็นลูกของตัวเองได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยฮะขณะเดียวกันฮะทั้งวันนี้นอกจาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วนายชัชชาติสิทธิพันธ์ฮะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยังลงพื้นที่มาตรวจสอบด้วยฮะโดยนายชัชชาติฮะเปิดเผยหลังรับฟังข้อมูลจากผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะว่าเบื้องต้นเนี่ย สาเหตุของการระเบิดขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเกิดจากการวางถังไว้กลางแดดหรือไม่โดยต้องรอเจ้าหน้าที่และผู้ที่ชำนาญการในการตรวจสอบก่อนส่วนถังดับเพลิงที่ระเบิดนั้นยังไม่ทราบว่าเป็นถังส่วนตัวที่เจ้าหน้าที่นำมาใช้เองหรือของทางกทมแต่อย่างใดฮะทั้งนี้อย่างไรก็ตามนะฮะตอนนี้ทราบแล้วในส่วนของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นมาจากสถานีดับเพลิงสามเสนเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณชัชชาติกันสักหน่อยครับ
แต่
จริงๆในกระบวนการแบบนี้คือต้องการให้แบบเด็กนักเรียน
ก็คงต้องทบทวนทั้งกระบวนการเลยประเมินความเสี่ยงทั้งกระบวนการนะอาจารย์แก้ว
จริงๆในกระบวนการ
จำเป็นต้องระงับการซ้อมทั้งหมดเลยไหมครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้หรือเดือนหน้าเนี่ยครับ
ก็คงต้องทบทวนก่อนนะผมว่าตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรก็คงต้องทบทวนว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นนะแล้วก็ปรับกระบวนการให้มันปลอดภัยขึ้นนะครับแต่
จริงๆในกระบวนการแบบนี้คือต้องการให้แบบเด็กนักเรียนได้ใช้ได้ทดลองเป็นด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคะใน
ก็คงไม่ได้ทุกคนหรอกคือเราให้เฉพาะครูกับนักเรียนที่เป็นชั้นโตแล้วก็พอให้เห็นพอให้เข้าใจนะ
เหมือนได้เรียนรู้ทักษะของเขา
ใช่ใช่แล้วก็ตอนนี้เราก็อบรมที่ชุมชนตลอดใช่ไหมท่านผอ
ใช่ครับ
ก็มีลง
ที่ชุมชนอบรมตลอดครับ
ชุมชนอบรมชุมชนตลอดเพราะเราก็กลัวว่าถ้าเกิดไฟไหม้ในชุมชนเนี่ยมันก็จะแบบอย่างที่เห็นนะมันก็เป็นมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตลอดในช่วงที่ผ่านมาอายุเท่าไหร่
ถ้า อายุของถังดับเพลิงเนี่ยนะครับ เราจะดูที่ตัวเกจถ้าเกจมันตกเราก็จะ ดำเนินการแก้ไขและ
คือเฉลี่ย
อาจจะ คือน้ำยามันเสียน้ำยามันกรอบมันแข็งนะครับ
คือสรุปว่าไม่รู้นะ
ครับ <laughs> ครับ
เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ามาตรฐานแต่ว่ามันจะมีมาตรฐานมก.อยู่ของแต่ละถัง
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าอายุมันเนี่ยขึ้นกับการบำรุงรักษาและการตรวจสอบด้วยคือถ้าเกิดมันรับ 3,000 psi ได้มันไม่ควรจะระเบิดในใช้งาน 800 psi psi คือปอนด์ต่อตารางนิ้วมันก็ต้องมาดูกระบวนการว่ามีการตรวจสอบ ถังพวกนี้ตาม มาตรฐานมก.หรือเปล่า
ครับผมจากข้อมูลล่าสุดนะฮะจากผู้กำกับสน.นางเลิ้งนะฮะเบื้องต้นได้มีการนำตัวเจ้าหน้าที่ชุดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเขตสามเสนมาสอบปากคำเบื้องต้นแล้ว8รายนะฮะซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการคาดว่าจะมีการแจ้งข้อหาเบื้องต้นเนี่ย2ข้อหา ในส่วนของครูและผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะมีการนำมาสอบปากคำถึงเหตุการณ์ระหว่างทั้งก่อนเกิดนะฮะและระหว่างเกิดและหลังเกิดด้วยเพื่อนำมาประกอบคำให้การของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดฮะและนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดขณะนี้ครับพี่จงครับ